รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Nation Crime หลายครั้งที่เราติดตามข่าวสารตามหน้าสื่อสารมวลชนนะคะ จะเห็นปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นอาชญากรรายสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้ายาเสพติด มือปืน หรือผู้มีอิทธิพลในแต่ละท้องที่ เราจะเห็นชุดปฏิบัติการพิเศษพร้อมกับอาวุธครบมือนะคะ บุกเป็นด่านหน้าในการเข้าไปเกลี่ยพื้นที่หรือแม้กระทั่งยิงประทะกับคนร้าย ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบ หลายๆ คนคงรู้จักหนุมานกองปราบนะคะ จากคดีสุดสะเทือนใจที่เกิดขึ้นหลายต่อหลายคดีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กรณีของนายประสิทธิ์ชัยเขาแก้ว หรือว่าผอ.กอล์ฟซึ่งเป็นอดีตผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ ไปบุกปล้นชิงทองภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดลพบุรี แล้วไปใช้ปืนยิงประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตไปถึงสามรายด้วยกัน รวมไปถึงคดีสะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศ นั่นก็คือกรณีกราดยิงที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ชุดปฏิบัติการพิเศษในนามหนุมานได้ถือกำเนิดขึ้น เมื่อพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เมื่อครั้งดำรงตำแหน่ง ผู้บังคับการกองปราบปรามในขณะนั้น เห็นว่ากองกำลังที่ใช้สนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงาน ต้องเผชิญกับอันตราย ไม่ว่าจะเป็นการตรวจค้น การจับกุมผู้ต้องหาในคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญ รวมไปถึงปราบปรามผู้มีอิทธิพลในท้องที่ต่างๆจำเป็นต้องมีชุดปฏิบัติการพิเศษที่มีความเชี่ยวชาญ จึงมอบหมายให้พันตำรวจเอกวิจักรตารม รองผู้บังคับการปราบปรามดำรงตำแหน่งผู้กำกับการกองกำกับการสนับสนุน กองบังคับการปราบปรามในขณะนั้น ให้คัดสรรนายตำรวจมากฝีมือเข้าร่วมทีม
ตั้งหน่วยใหม่ๆเนี่ยนะครับเรามีกำลังพลที่ได้มาเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบ คน โดยคัดจากกำลังพลที่อยู่ในกองบังคับการปราบปรามนะครับแล้วก็ดึงมาจากหน่วยนอกบางส่วน ตอนนั้นก็ ถือว่างานหินเอาการตอนแรกเนี่ยเราไม่มีทั้งยุทโธปกรณ์ทั้งอะไรเนี่ยเราไม่มีเลยนะครับคือ set zero เลยนะครับเวลาออกปฏิบัติการครั้งหนึ่งเนี่ยเราไปยืมปืนจากหน่วยอื่นมาแล้วมาเซตอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นก็ยังไม่มีปัญหาไม่ทันนะครับเพราะเป็นการหน่วยหน่วยตั้งใหม่ ตอนนั้นเนี่ยมันมันปฏิบัติงานภายใต้ความขาดขาดแคลนพอสมควรนะครับแต่ก็สามารถที่จะเอามาได้ด้วยด้วยความร่วมมือร่วมใจของของน้องๆขณะนั้นนะครับแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ทางผู้บัญชาก็เห็นเห็นแล้วว่าเออเรายังขาดแคลนเนี่ยก็เลยจัดสรร ตรงนั้นมาให้จนจนปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะพร้อมนะครับพร้อมในการที่จะ ปฏิบัติงานยุทโธปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ต่างๆก็จะมีความพร้อมมากยิ่งขึ้น
การคัดคนเข้าร่วมทีมดูเหมือนไม่ใช่เรื่องยากแต่กลับเป็นงานหินสำหรับหัวหน้าทีมเพราะด้วยหน้างานที่มีความเสี่ยงการฝึกที่ค่อนข้างหนักและเข้มงวดความทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจที่ต้องหนักแน่นมากกว่าหน่วยปกติสี่หัวข้อในการคัดคนเข้าทีมจึงถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณา หนึ่ง เรื่องของใจงานที่มีความเสี่ยงและอันตรายมากดังนั้นอย่างแรกที่คนเข้าร่วมต้องสมัครใจคือต้องมีความชอบทางด้านนี้ สอง ร่างกายเมื่อใจพร้อมร่างกายต้องมีความพร้อมด้วยขึ้นชื่อว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่างกายก็ต้องพิเศษด้วยเช่นเดียวกันต้องแข็งแรงคล่องตัวพร้อมปฏิบัติหน้าที่อยู่เสมอ เมื่อผ่านบททดสอบทั้งสองข้อที่สำคัญมาแล้วข้อที่สามคือความรู้ด้านปฏิบัติการพิเศษที่ต้องฝึกร่วมกับหน่วยทั้งในและต่างประเทศแล้วข้อที่สี่ก็สำคัญไม่แพ้ข้อไหนๆนั่นคือความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เมื่อกำหนดคุณสมบัติชุดปฏิบัติการพิเศษแล้วชุดปฏิบัติการพิเศษต้องมีชื่อเรียกและชื่อหนุมานทหารเอกในวรรณคดีไทยเรื่องรามเกียรติ์ก็ได้รับการหยิบยกมาให้เป็นนามเรียกขานประจำหน่วยด้วยความหมายที่ซ่อนนัยยะสำคัญ
พลโทจิรภพก็ก็มามองว่าเฮ้ย ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่างั้น เอาชื่อหนุมานไหมหนุมานเนี่ยมันเป็นทหารเอก ของพระรามซึ่งเป็นทหารที่ที่เชี่ยวชาญในการรบมากนะครับแคล่วคล่องว่องไวนะครับมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความซื่อสัตย์นะครับกับตัวพระรามมากนะครับทีนี้พระรามเนี่ยมันก็เป็นอวตารหนึ่งของพระนารายณ์พระนารายณ์เนี่ยบังเอิญว่าเป็นนามเรียกขานของผู้บัญชาการสอบสวนกลางแล้วก็มีการ คิด อาร์มสัญลักษณ์อะไรขึ้นมานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของหน่วยเหมือนกันนะครับเป็นเป็นสูงสุดเลยนะครับเพราะว่าเป็นหน่วยเดียวนะครับที่ได้รับพระราชทาน อาร์มนะครับจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของหน่วยเราเหมือนกันนะครับสูงสุดเลยตั้งหน่วยใหม่ๆเนี่ยนะครับเรามีกำลังพลที่ได้มาเนี่ยก็ประมาณยี่สิบคนโดยคัดจาก กำลังพลที่อยู่ในกองบังคับการปราบปรามนะครับแล้วก็ดึงมาจากหน่วยนอกบางส่วน
การเป็นหน่วยรบแนวหน้าไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะต้องมีการเรียนรู้ทางทฤษฎีให้เกิดความชำนาญควบคู่ไปกับการฝึกซ้อมทางด้านร่างกายอย่างเข้มข้นและความพร้อมในการใช้อาวุธปืนประจำตัวค่ะช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดการฝึกปฏิบัติของชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานและทำความรู้จักร้อยตำรวจเอกหญิงซึ่งเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่อยู่ในชุดนี้ค่ะ
โดยส่วนตัวตัวเองเนี่ยไม่ได้บอกครอบครัวค่ะว่าว่าเราทำงานทางด้านนี้ ก็ทราบแหละว่าเราเป็นตำรวจพ่อแม่ทราบค่ะแต่ไม่ได้รู้ว่าเราปฏิบัติการอยู่ในหน่วยนี้ค่ะเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไรคะไม่อยากทำให้ท่านเป็นห่วงไม่อยากทำให้เขากังวลใจ
ตลอดระยะเวลากว่า สาม ปีนะคะที่กองกำกับการสนับสนุนปฏิบัติหน้าที่เคียงข้างพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดและเข้าร่วมเป็นทีมสนับสนุนปฏิบัติภารกิจเข้าจับกุมในคดีสำคัญสำคัญต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นกรณีเสี่ยบัญญินอุ้มฆ่าพี่ชายของผู้พิพากษาคดีฆ่าโบกปูนคดีชิงทองที่ลพบุรีและคดีกราดยิงที่โคราช ทั้งหมดเกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่เป็นไปด้วยความรอบคอบรัดกุมและมีประสิทธิภาพนะคะ ดังนั้นหน่วยรบในชุดสีวูฟเกพร้อมกับอาวุธครบมือเหล่านี้จึงถือเป็นภาพจำของสังคมค่ะแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่ากว่าที่ตำรวจทุกนายจะออกปฏิบัติภารกิจอย่างเข้มแข็งแบบนี้พวกเขาล้วนแต่ผ่านการฝึกฝนการฝึกซ้อมเรียนรู้ยุทธวิธีมาอย่างหนักหน่วงนะคะเราได้ส่งคุณทิติชยาศรีดอกคำค่ะลงพื้นที่เกาะติดปฏิบัติการฝึกของหน่วยหนุมานกองปราบนะคะคุณทิติชยาลงไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะต้องบอกเลยนะคะวันแรกที่ลงไปดูการฝึกซ้อมเสมือนจริงค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าพี่ๆทีมนี้นะคะที่เห็นว่ามีการแต่งตัวเต็มยศอาวุธครบมือดูดุดันเข้มแข็งเวลาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะคะแต่เมื่อไปสัมผัสพูดคุยกับพวกเขาแล้วเนี่ยพวกเขาค่อนข้างที่จะมีอัธยาศัยดีมากๆค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าการฝึกแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเกิดหากว่ามีบุคคลภายนอกเนี่ยนะคะเข้าไปดูเนี่ยพี่ๆเขามีความจำเป็นนะคะที่ต้องมีการปิดบังอำพรางใบหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะปิดบังข้อมูลส่วนตัวรวมไปถึงคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและครอบครัวด้วยค่ะอาคารฝึกความสูง สี่ ชั้น ความลาดชัน เก้าสิบ องศานะคะเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับการฝึกโรยตัวเดี๋ยวเราไปดูการฝึกจริงๆที่สนามกันค่ะ หลักสูตรที่เพิ่มความรู้ความชำนาญเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ถือเป็นเรื่องสำคัญแต่การเตรียมความพร้อมร่างกายให้พร้อมอยู่เสมอก็ถือเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้ซึ่งในแต่ละอาทิตย์หน่วยปฏิบัติการพิเศษหนุมานจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกำลังเข้ามาฝึกซ้อมยุทธวิธีเสมือนจริงมันลับเขี้ยวเล็บเพื่อให้ทันต่อภารกิจที่ได้รับมอบหมาย สำหรับกำลังพลหน่วยปฏิบัติการพิเศษหนุมานณปัจจุบันมีทั้งหมด สี่สิบหก นายโดยจะแบ่งการเข้าเวรออกเป็น สาม ชุดแต่ละชุดจะมีสารวัตรประจำหัวหน้าทีม การเข้าเวรจะแบ่งออกเป็น High Low และ Late High คือการเข้าเวร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเวลา หนึ่ง อาทิตย์ Low คือการสำรองกำลังหากมีการเรียกรวมกำลังจะต้องพร้อมปฏิบัติหน้าที่ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง Red คือกำลังที่อยู่ระหว่างการพักผู้ที่เข้าเวร High จะต้องมีการฝึกทุกอาทิตย์ทั้งการเรียนรู้ทางทฤษฎีตั้งแต่หลักการแสดงตัวหลักจิตวิทยาการเจรจาต่อรองเรียนรู้พฤติกรรมคนร้ายการปฐมพยาบาลและอื่นๆอีกมากมาย การต่อสู้ด้วยมือเปล่าเป็นสิ่งสำคัญขั้นพื้นฐานที่ต้องมีการฝึกซ้อมอยู่เป็นประจำเพราะสถานการณ์การควบคุมคนร้ายในแต่ละสถานการณ์มีความแตกต่างอาวุธที่คนร้ายใช้อากัปกิริยาทำให้การเข้าประชิดตัวแตกต่างกันออกไป การฝึกโรยตัวจะแบ่งออกเป็นสามรูปแบบ หนึ่ง การโรยตัวแบบเอาหลังลงจุดประสงค์เพื่อง่ายต่อการพุ่งเข้าไปในตัวอาคารหรือสามารถพุ่งตัวถีบกระจกหน้าต่างได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที สอง การโรยตัวแบบเอาหน้าลงการโรยตัวในลักษณะนี้มีจุดประสงค์ไม่ต่างจากการโรยตัวในแบบแรกแต่จะเพิ่มทักษะความเงียบได้มากกว่า สาม การโรยตัวแบบเอาหัวลงเนื่องจากการโรยตัวในลักษณะนี้ไม่มีอวัยวะใดแตะต้องตัวอาคารทำให้ไม่เกิดเสียงซึ่งมีจุดประสงค์ก็เพื่อการสอดแนมหาข่าว แต่ทุกๆการโรยตัวสามารถที่จะทำการตั้งรับหรือจู่โจมได้ทันทีหากมีสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดหรือมีคำสั่งการ การซ้อมยิงปืนมีด้วยกันหลายรูปแบบเริ่มตั้งแต่การยิงเป้ากระดาษการยิงแผ่นเหล็กเป้าบินเป้าเคลื่อนที่การยิงในภาวะกดดันหรือแม้แต่การจำลองสถานการณ์ถือเป็นเรื่องขั้นพื้นฐานที่ต้องฝึกและเรียนรู้ ร้อยตำรวจเอกหญิงหญิงแกร่งเพียงคนเดียวในชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าอาชีพตำรวจถือเป็นความใฝ่ฝันในวัยเด็ก เรารู้ดีว่าภาระหน้าที่ทำให้มีตำรวจผู้หญิงไม่มากนักที่จะมายืนในจุดที่ถือปืนประจันหน้ากับคนร้ายเป็นด่านหน้าจับอาชญากร การได้มายืนในจุดจุดนี้มันมีค่าและความภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิตแม้ว่าจะต้องผ่านบทพิสูจน์ตัวเองมากมาย
เรามีความฝันในวัยเด็กอยู่แล้วที่เราที่เราอยากเป็นตำรวจนะคะและการเป็นตำรวจของเราเนี่ยมันก็เป็นความจินตนาการในสมัยเด็กที่เราแบบเอ้ยเราอยากจับผู้ร้ายเราอยากถือปืนเราอยากแบบ เอ่อเป็นออกบู๊อะไรประมาณนี้ค่ะก็ใช้ชีวิตเหมือนน้องๆค่ะกินอยู่หลับนอนนะคะปฏิบัติตามระเบียบประจำวันในแต่ละวันในเรื่องของสภาพร่างกายนะคะชีวิตความเป็นอยู่อะไรเงี้ยก็จะเหมือนเขาเลยในหลายๆ ครั้งที่เราออกไปทำงานนะคะเราอาจจะเห็นตามสื่อเห็นตามภาพข่าว ผู้ต้องหาคนร้ายหรือครอบครัวคนร้ายหรือสภาพแวดล้อมที่เราเข้าไปเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะผู้ชายคนร้ายผู้ต้องหาตามหมายจับก็อาจจะมีผู้หญิงหรือภรรยาของผู้ต้องหาลูกของผู้ต้องหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นค่ะที่จะต้องใช้ตำรวจผู้หญิงในการเข้าปฏิบัติการในบางครั้งความเป็นผู้หญิงของเราอะค่ะช่วย เก็บรายละเอียดในเรื่องต่างๆได้ด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าการเข้าไปจับกุมหรือการเข้าไปปฏิบัติการในแต่ละเคสเนี่ยมันไม่ได้ต้องใช้ความรุนแรงเสมอไป นะคะความเป็นผู้หญิงของเราก็ช่วยในงานได้เหมือนกัน
จากการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมาน หลายคนไม่ได้รู้สึกอึดอัดกับการปิดบังตัวตนที่เป็นอยู่ บางคนเลือกที่จะไม่บอกครอบครัวเสียด้วยซ้ำว่าตัวเองปฏิบัติหน้าที่อยู่ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่แสนจะเสี่ยงอันตราย
ครอบครัวเนี่ยก็คงจะเป็นห่วงถ้าถ้าทราบ โดยส่วนตัวตัวเองเนี่ยไม่ได้บอกครอบครัวค่ะว่าว่าเราทำงานทางด้านนี้ ก็ทราบแหละว่าเราเป็นตำรวจพ่อแม่ทราบค่ะ แต่ไม่ได้รู้ว่าเราปฏิบัติการอยู่ในหน่วยนี้ค่ะเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไรคะไม่อยากทำให้ท่านเป็นห่วง ไม่อยากทำให้เขากังวลใจ มันส่งผลกับเราในเวลาที่เราออกปฏิบัติงานด้วย
หน้าที่หลักของหนุมานนะคะนั่นก็คือการสนับสนุนการทำงานของกองกำกับการ หนึ่งถึงหก สังกัดกองบังคับการปราบปรามและกองบัญชาการสอบสวนกลางแต่สิ่งที่ทำให้หนุมานแตกต่างจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษอื่นๆนะคะนั่นก็คือหน่วยกองวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษค่ะจะทำหน้าที่ในการรวบรวมจัดเก็บวิเคราะห์ประมวลประเมินสถานการณ์นะคะรวมไปถึงการกระจายค่ะข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับข่าวกรองไปยังหน่วยงานอื่นๆเพื่อนำไปใช้ประโยชน์รวมไปถึงทันต่อสถานการณ์ด้วยค่ะสำหรับหน่วยกองวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษนะคะถือว่าทำงานเคียงบ่าเคียงไหลและเป็นการเพิ่มเขี้ยวเล็บให้กับหน่วยปฏิบัติการพิเศษหนุมานอย่างกรณีเหตุกราดยิงที่โคราชค่ะมีพี่น้องประชาชนถูกจับเป็นตัวประกันและตกอยู่ในภาวะกดดันเป็นจำนวนมากนะคะขณะเดียวกันมีการโพสต์ขอความช่วยเหลือผ่านทางโซเชียลมีเดียแต่นั่นกลับกลายเป็นการชี้เป้าให้กับคนร้ายหน่วยปฏิบัติการนี้นะคะก็เลยมีการประสานไปกับเพจข่าวต่างๆจนสามารถให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ ช่วงหน้านะคะ Nation Crime จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับสารวัตรหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกับภารกิจสุดหินที่อยู่ภายใต้ความเสียเปรียบแต่หัวใจไม่เคยยอมแพ้อีกสักครู่ค่ะ
เคสยากของผมน่าจะเป็นเคสไอ้ฉุย
เห็นว่าชัยภูมิเขาก็เป็น
เป็นต่อทุกอย่างเลยคือเขาเขาชำนาญพื้นที่ทางหนีทีไล่เขารู้ทุกอย่างเขาอยู่ในที่สูงเขาอยู่ข้างบนเราก็เห็นพื้นที่ที่มันอยู่โอ้โหมันอันตรายมากๆ
กองกำกับการสนับสนุนกองบังคับการปราบปรามเริ่มก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะก่อนจะได้รับพระราชทานตราสัญลักษณ์ประจำชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยการปฏิบัติงานภายใต้ชื่อของหนุมานนะคะการฝึกซ้อมอย่างหนักด้วยความมานะพยายามทำให้ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานสามารถจะคว้าแชมป์หน่วยปฏิบัติการพิเศษสวัสดิ์ชาเลนจ์ สองพันยี่สิบสอง ไปครองได้ซึ่งมีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สิบสอง ทีมค่ะ
เวลาดีนะเวลาดี
ในปฏิบัติการที่เข้าไปควบคุมตัวผู้ต้องหาได้สำเร็จนะคะแม้ว่าจะได้รับเสียงชื่นชมและเป็นความภาคภูมิใจของชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานแต่ใครจะรู้ว่าทุกปฏิบัติการล้วนมีความเสี่ยงและก็มีความกดดันเหมือนเอาชีวิตไปแขวนไว้บนเส้นด้าย วันนี้ Nation Crime นะคะจะพาไปพูดคุยกับหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกับภารกิจสุดหินที่ต้องตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเมื่อเผชิญหน้ากับคนร้ายซึ่งเป็นถึงมือปืนตัวฉกาจนามว่าฉุยเขาจันทร์ค่ะ ย้อนไปเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดเหตุปะทะกันระหว่างปิดล้อมจับกุมกลุ่มของนายจำรัดรักจันทร์หรือที่เรียกกันในวงการว่าไอ้ฉุยเขาจันทร์หัวโจกมือปืนรับจ้างที่มีหมายจับหลายคดีแต่กลุ่มคนร้ายไหวตัวเปิดฉากปะทะกันกลางถนนสี่แยกบ้านท่านางพรมท่าควายท้องที่หมู่ที่หกตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงเป็นเหตุให้ดาบตำรวจอนันต์มีแสงถูกกระสุนเข้าที่บริเวณศีรษะเสียชีวิตทันทีสร้างความเจ็บช้ำและเจ็บปวดให้กับเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างมากหลังก่อเหตุฉุยหนีไปกบดานที่เขาบรรทัดในพื้นที่ป่ารอยต่อสงขลากับพัทลุง
เคสยากของผม น่าจะเป็นเคสไอ้ฉุยคือแรกเริ่มเลยเนี่ยกองหกกองหกก็ของกองปราบเนี่ย
ค่ะ
วางแผนจับกุมไอ้ฉุยพร้อมพวกปรากฏว่าก็มีการปะทะกันโดยใช้รถยนต์เนี่ยยิงกันในรถตำรวจกองปราบตายไปคนหนึ่งกองหก หลังจากนั้นผู้บังคับบัญชาก็ระดมตามหาไอ้ฉุยทั้งกับทีมงาน และงานหนุมานก็ลงไปใต้ไป ตามล่าตอนนั้นก็รวมร่วมกับทางพื้นที่ด้วยชื่อว่าหน่วยแดนไทย เป็นหน่วยความพิเศษของภาคเก้าคือเขาเองก็มีความชำนาญในพื้นที่ป่าภูเขาอยู่ละของเรานี่คือในเมืองเป็นหลัก
อ่า
บ้านคนเป็นหลักและนี่พอไปในพื้นที่ป่าภูเขาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราไม่คุ้นชินเราเคยมีการฝึกไหมมีการฝึกเกี่ยวกับป่าภูเขาแต่ได้ได้ใช้งานน้อยได้ได้ทำงานกับกับพื้นที่ป่าภูเขาเนี่ยน้อยตอนนั้นเนี่ยคือเราก็ของจริงแล้วก็มันนานลากยาวเป็นสองสองอาทิตย์นู่นเราก็ต้องมีการออมกำลังด้วยมีการเคลื่อนที่แบบการให้เงียบๆไม่มีเสียงไม่มีแสง กำบังซ่อนพราง
อ่า
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ทำกัน
เห็นว่าชัยภูมิเขาก็เป็นต่อเราด้วย
เป็นต่อทุกอย่างเลยคือเขาเขาชำนาญพื้นที่ทางหนีทีไล่เขารู้ทุกอย่างเขาอยู่ในที่สูงเขาอยู่ข้างบน คือพอเราจับได้ปุ๊บนะเรา เราไป ทำแผนอะไรเงี้ยเราก็เห็นพื้นที่ที่มันอยู่โอ้โหมันอันตรายมากๆถ้าเทียบกับคนที่อยู่ข้างล่างกำกำลังของเราเคลื่อนที่มาเนี่ยเราเราเห็นได้หมดเลยคือเรามั่นใจในส่วนในส่วนของเราถึงแม้ว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยจะได้เปรียบเราแต่ถ้าสมมติเราปฏิบัติตามยุทธวิธีนะ เราก็จะลดความเสี่ยงนั้นได้
จากการได้พูดคุยกับหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานสัมผัสได้ว่าการอยู่ร่วมกันเป็นทีมของชุดปฏิบัติการพิเศษไม่ใช่แค่ความเป็นผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใต้บังคับบัญชาแต่แอบแฝงไปด้วยความเป็นครอบครัวที่มีความรักและห่วงใยฉันเพื่อนพี่น้องทุกครั้งที่ปฏิบัติหน้าที่ย่อมจะมีความกลัวลึกๆที่จะสูญเสียคนที่รักไป
กลัวอยู่แล้วครับถ้าถ้าสมมติว่ามีการต่อสู้และมีการสูญเสีย แต่เราอย่างที่บอกเรามั่นใจในตัวเองเรามั่นใจในทีมงานมั่นใจในอุปกรณ์ก่อนหน้านี้เราซ้อมแผนมาตลอดเราฝึกเราพยายามทำให้ความเสี่ยงนั้นต่ำที่สุด นั่นหมายความว่าถ้ามีการปะทะเกิดขึ้นเราก็มั่นใจว่า เราจะปลอดภัยแต่ถ้า มันมีความสูญเสียเกิดขึ้นจริงๆสิ่งที่เรากลัวที่สุดคือ กำลังพลของเราในทีมที่เขาก็เขาก็มีคนอยู่ข้างหลังแต่ในความรู้สึกของคนที่เป็นหัวหน้าทีมเนี่ยคือยังไงก็ได้ ขอให้เป็นเราเถอะที่โดน ขอให้กำลังพลผมปลอดภัยเราตายได้ไม่เป็นไร
ทันสมัยเชี่ยวชาญเป็นมาตรฐานสากลคือปณิธานที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษหนุมานยึดถือพันตำรวจโทภัทรพลปัทมวงศ์ผู้กำกับการกองกำกับการสนับสนุนกองบังคับการปราบปรามผู้นำทัพคนใหม่เผยถึงความรู้สึกในการนำทัพครั้งนี้ว่าถึงแม้จะหนักใจเล็กน้อยแต่เชื่อมั่นว่าผู้บังคับบัญชาเล็งเห็นถึงความสำคัญและได้รับความไว้วางใจตนพร้อมที่จะทำหน้าที่ตนเองให้ดีที่สุดจะดูแลพวกเขาให้ดีที่สุดเพราะหากดูแลพวกเขาให้ดีพวกเขาก็จะปฏิบัติหน้าที่ได้มีประสิทธิภาพและพร้อมเป็นที่พึ่งให้กับประชาชน
คือทางตัวผมเองเนี่ยคือหลักการอย่างแรกที่ผมคิดก็คือว่ารักษามาตรฐานเดิม ให้ดีไว้ก่อนนะครับคือการรักษามาตรฐาน ที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้ดีต่อไปนะครับแล้วก็ คงต่อยอด ในเรื่องของการดูแลกำลังพลนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคือนอกจากเชี่ยวชาญในการปฏิบัติแล้วเนี่ยคือผมก็ยังอยากให้ตอนนี้คือเรากำลังทำอยู่ก็คือการทำให้บุคลากรของเราเนี่ยนอกจากเป็นผู้ปฏิบัติที่ดีแล้วก็สามารถที่จะเป็นบุคลากรที่สามารถที่จะถ่ายทอด ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่มีเนี่ยให้กับผู้ร่วมปฏิบัติหน้าที่ภายในองค์กรของ ของตำรวจเราที่เป็นหน่วยปฏิบัติในกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็คือหน่วยงานปฏิบัติอื่นๆนะครับคือสำหรับตัวของน้องๆทีมหนุมานนะครับซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของผมเองนี่คงให้คำมั่นนะเขานะครับว่าคือตัวผมก็คงจะต้องดูแลเขา ให้ดีที่สุดนะครับ คือต้องใช้คำว่า คือนักรบเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการบำรุงขวัญถ้า จิตใจเขาแข็งแกร่งเนี่ยคือเขาพร้อมลุยอยู่แล้วนะครับเมื่อเขามีกำลังใจที่ดีมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีขวัญที่ดีเขาก็ พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ดีคือผมเชื่อแบบนั้น คือถ้าผมสามารถดูแลเขาได้ดีเขาก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ดีประชาชนก็ย่อมได้รับการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพนะครับ
ถึงแม้ว่าปัจจุบันชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบจะถือเป็นน้องใหม่ในแวดวงหน่วยสวาทของเมืองไทยแต่จากผลงานที่พิสูจน์ฝีมือมาแล้วหลายต่อหลายคดีนั่นย่อมแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ธรรมดาและเชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบจะได้รับการยอมรับในระดับสากลค่ะ สัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามปริศนาการเสียชีวิตของพริตตี้สาวลาลาเบลเกิดอะไรขึ้นกับเธอร่วมย้อนไทม์ไลน์และวิเคราะห์สาเหตุการเสียชีวิต ขณะที่ปัจจุบันผ่านมาแล้วสามปีครอบครัวของเธอได้รับความยุติธรรมอย่างไรบ้างติดตามได้ใน Nation Crime สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ